ถอยถอยถอย หักไปทางซ้าย ครึ่งหนึ่ง
ไปเลย เรามาตามหากาแฟ เรามาตามหากาแฟเท่าไหร่นะโลละแปดพัน
โลละแปดพันโลละแปดพัน
บน บนยอดเขาภูชี้เดือน
แล้วก็มาดันรถด้วย
แล้วก็มาดันรถด้วยนะครับ เยี่ยมมากครับโอ้โห เป็นกาแฟธรรมชาติจริงๆนะครับเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะ เอาไปให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ชิมนะครับกาแฟโลละแปดพัน
อันนี้ปุ๋ยอันนี้ปุ๋ย อาศัยกับอาศัยกับใบไม้นะ
นี่ครับ นี่นี่คือเจ้าของกาแฟ
เจ้าของกาแฟนี่นะครับเยี่ยมมากเลย
ต้นไม้หักดูสิ
โอ้โห นี่ไม้หักขนาดนี้แหละอยู่ในป่าครับ อยู่ในพื้นที่สูง ว่าไงจันชูเดินสนุกไหม สนุกมากเลย โอเค โอ้โห ตรงนี้จะเป็นสวนกาแฟที่สวยงามมากครับพี่น้อง คุณพ่อทำกาแฟ ต้นน้ำจริงๆแล้วก็ท่านไม่ใช้สารเคมี อยู่ในป่าตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ไม่มีต้นไม้เหลืออยู่เลยเป็น <laughs> เหนื่อยเป็นแปลงข้าวโพด แล้วก็เป็นแปลงกระหล่ำ แล้วก็เป็นไร่ฝิ่นมาก่อน วันนี้เนี่ยนะครับเป็นสวนกาแฟ ที่สุดยอดมากนะครับ คือสวนกาแฟที่สวยจริงๆว่าไงน้องโบมองเช
สวยจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เราไม่ได้ถ่ายทอดสดนะแต่เราเป็นทำเป็นคลิปเอาไว้
คนคนเวียดนามก็มีวิธีเข้าห้องน้ำ
ครับ
เขาเข้าที่ไหนก็ได้แล้วก็ไม่มี